ด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยเมตตาบวกกับความเป็นกัลยาณมิตร พระครูเจริญจึงพูดกับพระเจริญหลังจากที่ทุกคนขึ้นมาบนรถแล้วว่า ท่านบรรยายไม่ตรงกับพระไตรปิฎกหลายเรื่อง ไม่ทราบว่าท่านเอาข้อมูลมาจากไหนครับ หากเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่พระครู พระเจริญจะต้องคิดว่า ท่านกำลังถูกปรามาส แต่เพราะ ผู้พูดเป็นพระภิกษุ ผู้เปี่ยมด้วยวิชาและจรณะ พระเจริญจึงไม่คิดเช่นนั้น และที่สำคัญคือ ท่านอยากได้ความรู้จากเพื่อนพรหมจารย์รูปนี้ เพราะเป็นประโยชน์มหาศาล กับการเป็นมัคคุเทศก์ของท่าน พระภิกษุที่มาอยู่ประเทศนี้ มักถูกเพื่อนภิกษุด้วยกันดูหมิ่น ด้วยวลีว่า หิ้วย่ามตามทัวร์ ซึ่งในความหมายก็คือเป็นพระหากิน และบางรูปก็ไม่มีความรู้ความเข้าใจที่แท้จริง จึงบรรยายผิดผิดถูกถูก ทำให้ผู้ฟังไม่ได้รับความรู้ที่ถูกต้อง นับเป็นโอกาสอันดีที่ท่านได้มาพบนักปราชญ์ราชบัณฑิต จึงต้องกอบโกยความรู้ให้มากที่สุด คิดดังนี้แล้วจึงตอบว่า ผมก็จำจำมาจากหนังสือบ้าง จากพระมัคคุเทศก์บรรยายบ้างครับหลวงพ่อ ท่านไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกหรอกหรือ ไม่ได้อ่านครับ เพราะผม ไม่รู้มาก่อนว่าจะต้องมาเป็นพระมัคคุเทศก์ แต่เมื่อท่านเป็นแล้ว ท่านต้องอ่านพระไตรปิฎก จะได้ให้ความรู้ที่ถูกต้องแก่ผู้ฟัง ญาติโยมที่มาแสวงบุญบางคนก็เป็นครูบาอาจารย์ ฟังแล้วก็นำไปถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ต่อไป ถ้าท่านให้ความรู้ที่ไม่ถูกต้อง คนฟังก็จะนำไปถ่ายทอดอย่างผิดๆ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะพากันเข้าใจพระศาสนาอย่างผิดๆต่อไปอีก ซึ่งนับเป็นเรื่องอันตรายมาก ไม่ทราบว่าท่านเห็นด้วยกับที่ผมพูดหรือเปล่า ถ้าไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไร เห็นด้วยครับหลวงพ่อ นี่ก็แสดงว่าพระที่บรรยาย ท่านก็ไม่ได้อ่านพระไตรปิฎก และหนังสือที่มีคนเขียนขึ้นมาก็คงไม่ได้อ้างอิงพระไตรปิฎก หลวงพ่อวัดดอนเมือง พูดจากประสบการณ์ของท่านว่า ก็คนเขียนเขียนส่วนมากก็เป็นโยมที่พอจะมีความรู้อยู่บ้าง เมื่อมาอินเดีย เขาฟังพระมัคคุเทศก์บรรยายก็นำไปเขียนเป็นหนังสือ เมื่อพระบรรยายผิด เขาก็เลยเขียนออกมาผิดผิด ผมจึงขอสรุปว่า ญาติโยมอย่าไว้ใจพระ และพระก็อย่าไว้ใจญาติโยม นี่ผมไม่ได้ยุยงให้พระและญาติโยมระแวงสงสัยซึ่งกันและกันนะ เพียงแต่จะบอกว่าในเรื่องของพระศาสนา ทั้งพระและญาติโยมจะต้องไว้ใจพระไตรปิฎกเท่านั้น แล้วอรรถกถาไว้ใจได้ไหมครับ พระมัคคุเทศก์ถาม ถ้าตรงกับพระไตรปิฎกก็ไว้ใจได้ แต่ว่าถ้าขัดแย้งกับพระไตรปิฎก ผมว่าเราต้องเชื่อพระไตรปิฎก เพราะเป็นหลักฐานปฐมภูมิ ส่วนอรรถกถาเป็นหลักฐานทุติยภูมิ หลวงพ่อวัดดอนเมืองตอบ นอกจากหลักฐานจากพระไตรปิฎกซึ่งเป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งที่ผมเห็นว่าจำเป็นมาก คือต้องเจริญพระกรรมฐาน เพราะทำให้เกิดปัญญา ถ้าท่านอ่านพระไตรปิฎกและเจริญพระกรรมฐาน ผมว่าท่านจะเป็นมัคคุเทศก์ที่ยอดเยี่ยม ไม่มีใครเทียมได้ ท่านให้กำลังใจพระมัคคุเทศก์ ล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นผมเห็นจะต้องเข้ากรรมฐานสักเจ็ดวัน จะได้เป็นมัคคุเทศก์ที่มีคุณภาพ แต่เมื่อสักครู่นี้ ที่หลวงพ่อบอกว่าผมบรรยายไม่ถูกต้องนั้น ผมจะขอความกรุณาหลวงพ่อช่วยบรรยายแก้ไขให้ถูกต้องด้วย เพื่อประโยชน์ของญาติโยม และผมก็จะได้ประโยชน์ด้วย ต่อไปผมจะได้ไม่บรรยายผิดๆอีก ถ้าอย่างนั้น ท่านต้องตกลงกับคณะเขาให้เรียบร้อย ประเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผมก้าวก่าย ท่านต้องการจะลองใจภิกษุหนุ่ม ว่าจะยอมรับความบกพร่องผิดพลาดของตนหรือไม่ ความที่อยากได้ความรู้จากท่านพระครู พระเจริญจึงหยิบไมโครโฟนขึ้นมา และประกาศแก่คณะผู้แสวงบุญว่า ขออภัยพระคุณเจ้าและญาติโยมทุกท่าน ในฐานะมัคคุเทศก์ อาตมาต้องขออภัยในความผิดพลาดที่ให้ข้อมูล การบรรยายไม่ถูกต้อง ตรงตามพระไตรปิฎก และในโอกาสนี้ อาตมาขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณ พระครูเจริญแห่งวัดป่ามะม่วง ได้กรุณาบรรยายในส่วนที่อาตมาบรรยายไม่ถูกต้องนั้น ให้ถูกต้องตรงตามพระไตรปิฎกด้วย ขอกราบอาราธนาครับ ท่านไหว้ แล้วก็ส่งไมโครโฟนให้กับท่านพระครู สมภารวัดป่ามะม่วงจึงอารัมภบทว่า ท่านคณะผู้แสวงบุญทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ ผู้เลื่อมใสในพระศาสนา พวกเราได้ชื่อว่าลงเรือลำเดียวกัน เพราะฉะนั้น เมื่อมีอะไรผิดพลาดตกบกพร่องก็ต้องรับผิดชอบร่วมกัน อย่างเรื่องที่ พระมัคคุเทศก์บรรยายไปเมื่อสักครู่ อาตมาเห็นว่ามีหลายจุดที่ไม่ตรงตามพระไตรปิฎก อาตมาจึงติงท่าน และท่านก็ใจกว้างยอมรับความผิดพลาด ซึ่งอาตมาขอชมเชยจากใจจริง และได้แนะนำท่านว่า ท่านจะต้องค้นคว้าหาข้อมูลจากพระไตรปิฎกมาบรรยาย ไม่ใช่จำมาจากบุคคลอื่น หรืออ่านหนังสือที่ผู้เขียนไม่มีความรู้ทางศาสนา และเราก็จะรู้ว่าบุคคลนั้นมีความรู้หรือไม่ ถ้าพิจารณาข้อมูลที่เขานำมาเขียน ว่านำมาจากพระไตรปิฎกหรือเปล่า ถ้าไม่มีการอ้างอิงจากพระไตรปิฎกเลย ก็อย่าเพิ่งเชื่อ สุภาพบุรุษคนหนึ่งยกมือแล้วเรียนถามว่า และถ้ามีคนมาทักท้วงเราว่า พระไตรปิฎกเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน สิ่งที่บันทึกไว้ถูกต้องหรือไม่อย่างไร พูดให้สั้นกว่านั้นคือถ้าเขาไม่เชื่อพระไตรปิฎก เราจะทำอย่างไรครับ ถ้าเขาไม่เชื่อพระไตรปิฎก เขาก็ไม่ใช่ชาวพุทธ คนประเภทนี้จัดเป็นมิจฉาทิฏฐิ คือผู้มีความเห็นผิดไปจากความจริง เราก็ไม่ต้องไปทำอะไร ต้องปล่อยเขาไป คงยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะเกิดปัญญา เห็นสิ่งทั้งหลายถูกต้องตามความเป็นจริง เราช่วยอะไรเขาไม่ได้ อย่าว่าแต่เราเลยแม้พระพุทธองค์ก็ยังไม่สอนคนประเภทนี้ พระองค์ทรงสอนเฉพาะเวไนยบุคคล คือบุคคลที่พึงสั่งสอนได้ ส่วนเวไนยบุคคล พระองค์ทรงปล่อยไปตามกรรมของเขา ในพุทธคุณเก้าข้อที่หกที่ว่า อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ แปลว่าทรงเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษ ที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า หมายความว่า ทรงฝึกเฉพาะผู้ที่สมควรฝึกได้ คือเวไนยบุคคล ไม่ได้ฝึกอเวนยบุคคลด้วย เพราะคนประเภทหลังฝึกไม่ได้ พระพุทธองค์ทรงฝึกแต่บุรุษเหรอคะ ทำไมพระองค์ไม่ทรงฝึกสตรีด้วย นางสาวสายใยรักท้วง หล่อนไม่กล้าคิดว่าพระพุทธองค์ทรงลำเอียง เพราะผู้ที่ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมปราศจากความลำเอียงหรืออคติใดๆ พระองค์ทั้งสอนทั้งบุรุษและสตรี ตามคำสอนในพระพุทธศาสนา บุรุษและสตรีมีศักยภาพในการบรรลุธรรมเท่าเทียมกัน ดังจะเห็นได้จากที่ ทรงมีพุทธานุญาต ให้สตรีบวชเป็นภิกษุณีได้ ส่วนศาสนาอื่นๆในสมัยนั้น ไม่อนุญาตให้สตรีบวช เพราะถือว่าสตรีไม่สามารถบรรลุได้ อย่างเช่น ศาสนาเชน หรือชัยนะ สอนว่าหากสตรีต้องการบรรลุธรรม จะต้องอธิษฐานจิตว่า ชาติหน้าขอให้เกิดเป็นบุรุษเพศ คือจะต้องรอไปถึงชาติหน้า แต่ในพระพุทธศาสนาไม่ต้องรอถึงชาติหน้าก็ได้ หรืออย่างในศาสนาพราหมณ์ ฮินดู ก็จะมีคำสอนเรื่องอาสมสี่ หมายถึงช่วงหรือระยะเวลาของชีวิต นอกจากนี้ คำว่าอาสมยังหมายถึงที่สำหรับอยู่อาศัยของนักบวช ซึ่งนักบวชในที่นี้ก็หมายเฉพาะบุรุษเพศ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นศาสนาของคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ เป็นศาสนาที่เกิดขึ้นก่อนพระพุทธศาสนา ศาสนาพราหมณ์ฮินดูแบ่งออกเป็นสามยุค คือยุคพระเวท กินเวลาเก้าร้อยปี คือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีก่อนพุทธกาล ยุคพราหมณ์กินเวลาแปดร้อยปี คือประมาณร้อยปีก่อนพุทธกาล ถึง พุทธศักราชเจ็ดร้อย และยุคฮินดูตั้งแต่พุทธศักราชเจ็ดร้อยเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ในยุคพราหมณ์ซึ่งเป็นยุคที่สองนั้น การดำเนินชีวิตตามหลักศาสนาของบุคคลในวรรณะสูงทั้งสาม คือพราหมณ์กษัตริย์แพศย์ จะต้องดำรงชีวิตตามหลักอาสมสี่ อาสมที่หนึ่งเรียกว่าพรหมจรรย์ หมายถึงช่วงชีวิตที่ใช้การศึกษาเล่าเรียน เพื่อนำความรู้มาแสวงหาทรัพย์สมบัติทางโลก เป็นระยะที่ต้องศึกษาเล่าเรียนสาระของพระเวท ยันพิธี และวิชาอื่นๆ อยู่กับครูเป็นเวลาอย่างน้อยสิบสองปี ในช่วงเวลาดังกล่าวต้องปฏิบัติตามกฎข้อบังคับ และคำสั่งของครูอย่างเคร่งครัด บุคคลที่อยู่ในอาสมนี้เรียกว่าพรหมจารี อย่างอหิงสกะอยู่กับครูต้องฟังครูทุกอย่าง ครูใช้ให้ไปฆ่าคนก็ต้องทำ ฆ่าคนแล้วก็ตัดนิ้วมาร้อยเป็นพวงมาลัยคล้องคอไว้ จะได้รู้ว่าฆ่ามากี่คนแล้ว เพราะครูให้ฆ่าตั้งพันคน อหิงสกะสวมพวงมาลัยทำด้วยนิ้วมือ คนก็เลยเรียกท่านว่าองคุลิมาน ถ้าพระพุทธเจ้าไม่เสด็จไปโปรด ท่านจะต้องชดใช้กรรมในเมืองนรกนานมาก แต่เพราะท่านมาบวชในพระพุทธศาสนา แล้วก็ปฏิบัติธรรมจนสำเร็จมรรคผล เป็นพระอรหันต์จึงไม่ต้องไปตกนรก แบบนี้ถ้าใครฆ่าคนตายแล้วไม่ตกนรก ก็ต้องไปบวชอย่างองค์พระคุลิมานใช่ไหมจ้าหลวงพ่อ แม่ชีป่วนถามขึ้น อาตมาขอตอบว่า ใช่และไม่ใช่ ท่านเริ่มยวนแม่ชีวัยหกสิบ หลวงพ่ออย่ายวนอีฉันสิ อีฉันอยากได้ความรู้ ดูหน้าตาหลวงพ่อเป็นคนไทย ไม่เห็นจะเหมือนยวนเลยสักนิด ท่านพระครูถูกแม่ชีโต้กลับแบบยวนยวน อาตมาไม่ได้ยวน คนไทย จะไปเป็นคนยวนได้อย่างไรเล่า ที่อาตมาตอบว่าใช่และไม่ใช่หมายความว่า ถ้าคนทำบาปไว้มากแล้วมาบวช และปฏิบัติจนบรรลุอรหัตผล ก็จะไม่ต้องตกนรก แต่ถ้าเขาฆ่าแม่ หรือว่าฆ่าพ่อหรือฆ่าพระอรหันต์ อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งสามอย่าง เขาก็จะไม่สามารถปฏิบัติจนบรรลุอรหัตผลได้ เพราะกรรมที่ทำเป็นครุกกรรม แปลว่ากรรมหนัก มีห้าอย่าง คือมาตุฆาต ปิตุฆาต อรหันตฆาต โลหิตุปบาท และสังฆเพศ กรรมห้าอย่างเนี่ยผู้ใดทำเข้าแม้อย่างเดียว ก็ถือว่าตัดสวรรค์และมรรคผลนิพพาน ต้องตกนรกเท่านั้น เหมือนพระเทวทัตใช่ไหมจ๊ะ เหมือนตรงไหนล่ะ ท่านยังไม่วายยวน อ้าว ก็พระเทวทัตท่านทำกรรมหนักตั้งสองอย่าง ก็เลยถูกธรณีสูบไปลงนรกอเวจี แม่ชีอธิบายขยายความ อ๋อ อย่างนั้นหรอกหรือ แล้วกรรมหนักสองอย่างนั้นมีอะไรบ้าง ท่านถามยิ้มยิ้ม ฉันจะไปรู้เหรอ ก็ฉันไม่เคยอ่านพระไตรปิฎกนี่นา ท่านทำโลหิตตุบาทกับสังฆเภทครับ โยมเสงตอบ เขารู้สึกแช่มชื่นปลอดโปร่งในหัวใจ นับตั้งแต่วันแรกที่มา นอกจากเขาจะรู้สึกอย่างนี้แล้ว ก็มีท่านพระครูที่รู้สึกว่า ท่านรู้ว่าโยมเสงรู้สึกอย่างนี้ และท่านก็พอจะรู้ว่า ความรู้สึกดังกล่าว เป็นอาการของคนที่ได้พบของดีในชีวิต เป็นของดีที่เงินทองร้อยล้าน พันล้านซื้อไม่ได้ ถูกแล้ว นั่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล ครั้นหลังจากพุทธกาลประมาณร้อยปี ก็มีคนทำครุกรรมอีก คือ พระมหาเทวะ ชาวเมืองมัทุรา มีชีวิตอยู่ในรัชสมัยของพระเจ้ากาลโศก แห่งนครปาตลีบุตร พระมหาเทวะทำกรรมหนักกว่าพระเทวทัตเสียอีก คือทำครุกรรมหนักสี่อย่าง เรียงตามลำดับก่อนหลังของกรรมก็คือ ปิตุฆาต อรหันตฆาต มาตุฆาต และสังฆเภท ไม่ได้ทำอย่างเดียวคือโลหิตุบาท เพราะเป็นสมัยหลังพุทธกาล หากเป็นสมัยพุทธกาลอาจทำครบห้าอย่างก็ได้ นิมนต์หลวงพ่ออธิบายอาสมสี่ต่อด้วยครับ เพิ่งได้อาสมเดียว พระเจริญนิมนต์ท่านอยากได้ความรู้ ท่านอยู่ในแดนพุทธภูมิ อันเป็นดินแดนของพระพุทธศาสนา แต่หารู้ภูมิหลังของดินแดนแห่งนี้ไม่ ท่านพระครูจึงอธิบายต่อดังนี้ อาสมที่สองเรียกคฤหัสถ์ คือช่วงแสวงหาความสุขทางโลก มีครอบครัวบุตรธิดา แสวงหาทรัพย์สมบัติ ประกอบยันพิธี และรับผิดชอบต่อชุมชน บุคคลที่อยู่ในช่วงนี้เรียกว่าคฤหัสถ์ หมายถึงผู้ครองเรือน อาสมที่สามเรียกว่า วานปรัต คือช่วงที่จะต้องปฏิบัติธรรม หรือทำตนให้เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยคุณธรรม โดยการออกไปอยู่อาสมในป่า บำเพ็ญตบะและข้อปฏิบัติอื่นๆทางศาสนาอย่างเคร่งครัด บุคคลที่อยู่ในอาสมนี้เรียกว่า วานปรัต อาสมที่สี่ซึ่งเป็นอาสมสุดท้าย เรียกว่า สันนยาสะ คือการปฏิบัติเพื่อบรรลุ โมกขสะ อันเป็นจุดหมายสุดท้ายของฮินดู เป็นช่วงที่สละสมบัติทุกอย่าง เหลือแต่ผ้านุ่งกับภาชนะสำหรับภิกขาจารและหม้อน้ำ ออกจากอาสมเที่ยวจาริกเร่ร่อนภิกขาจารเรื่อยไป ไม่ซ่องเสพสังคม พิจารณาเห็นความเสื่อมโทรมปฏิกูล และคนด้วยทุกข์ของร่างกาย ให้จิตใจสงบระงับ ครั้นสรีระแตกดับสลายเป็นวัตถุธาตุ อาตมันก็คืนสู่พรหมัน บุคคลที่อยู่ในอาสมนี้ เรียกว่าสันนยาสี อาสมสีนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอัฏฐกามะ ธรรมะ และ โมคสะ แต่ละช่วงกินเวลายี่สิบห้าปี คืออาสมพรหมจรรย์หรืออัฏฐะตั้งแต่เกิดจนอายุยี่สิบห้า อาสมสันนยาสะหรือโมกขสะ ก็ตั้งแต่อายุเจ็ดสิบหกถึงร้อยดังนี้เป็นต้น อาสมที่สามมีอายุห้าสิบเอ็ดไปจนถึงเจ็ดสิบห้าใช่ไหมคะ นางสาวสายใยรักเรียนถาม ถูกแล้ว อาสมที่สามมีชื่อว่าอะไรหนูจำได้ไหม ท่านถามสาวน้อย ที่ได้คะแนนรองลงมาจากโยมเสง คะแนนในด้านจิตใจปลอดโปร่งแจ่มใส และแม้จะไม่ได้พบของดีในการมาครั้งนี้ เธอก็จะได้พบในอนาคตอันใกล้ ที่แปลจากภาษาอังกฤษว่า Nearly Future ชื่อวานปรัตหรือธรรมะครับ ชายหนุ่มที่หมายปองหล่อน แบบปรบมือข้างเดียว ตอบพรางส่งสายตาหวานเยิ้มไปทางหล่อน แต่อนิจจาสาวน้อยมิทันได้สังเกตจึงไม่เห็น หนูศรัทธาเรื่องอาสมของคนฮินดูค่ะ แล้วก็อยากให้ผู้ชายไทยตามอย่าง จะได้ไม่เกิดปัญหาครอบครัว หล่อนนึกไปถึงเพื่อนสาวที่ต้องการมาแสวงบุญด้วย แต่เพราะเกิดปัญหาครอบครัว จึงมาไม่ได้ หนูมีเหตุผลอะไรถึงคิดเช่นนั้น ท่านพระครูถาม ถ้าอย่างนั้นหนูขออนุญาตเล่านะคะ คือก่อนที่จะมาที่นี่ เพื่อนของหนูที่เรียนมาด้วยกันตั้งแต่อนุบาล เขาตั้งใจจะมาด้วย พอดีก็เกิดปัญหา มาไม่ได้เพราะต้องดูแลคุณแม่ ซึ่งยังทำใจไม่ได้ เขาจึงให้คุณแม่ของเขาโทรศัพท์มาขอโทษหนู คุณแม่เล่าเหตุผลที่ทำให้เพื่อนหนูมาไม่ได้ หนูฟังแล้วก็เห็นใจท่านมากค่ะ ท่านเล่าตอนหนึ่งว่า หนูแม่น่ะอายุห้าสิบแล้ว มีลูกโตเป็นสาวแล้ว แต่หนูเชื่อไหม แม่มีแม่เลี้ยงอายุยี่สิบห้า แล้วก็มีน้องเลี้ยงอายุห้าเดือน หนูตกใจว่าเป็นไปได้อย่างไร คุณแม่ก็เล่าว่า คุณตาคือพ่อของคุณแม่ไปติดนักร้อง อยู่ๆนักร้องก็อุ้มท้องมาหา บอกว่าลูกในท้องเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของคุณตา คุณตาอายุเท่าไหร่ครับ ชายหนุ่มถือโอกาสถาม เจ็ดสิบเศษค่ะ ถ้าท่านเป็นฮินดู ก็อยู่ในอาสมวานปรัต หรือธรรมะ ต้องไปอยู่อาสมในป่า บำเพ็ญตบะ แต่ผู้ชายไทยกลับมีลูกอายุห้าเดือน มีเมียอายุยี่สิบสี่ คุณแม่ไม่เชื่อค่ะ ว่าเป็นลูกของคุณตา เพราะคุณตาไม่แข็งแรง ดูแลตัวเองก็ไม่ได้ คุณแม่ต้องคอยดูแล แต่พอผู้หญิงอุ้มท้องมาอยู่ด้วย คุณตาก็หลงไหลมาก รับใช้ผู้หญิงทุกอย่าง ต่อห้องให้ ติดแอร์อย่างดี พอคลอดก็พาไปคลอดที่โรงพยาบาลชั้นหนึ่ง เสียค่าใช้จ่ายไปร่วมแสน ทุกวันนี้ก็เอาเงินเข้าธนาคารให้ผู้หญิงคนนั้นเดือนละหมื่น ลูกของหล่อนอีกหนึ่งหมื่น น้องสาวของคุณแม่ซึ่งเป็นอัยการโกรธพ่อมาก จะเอาเด็กไปตรวจ ดี เอ็น เอ แต่ว่าคุณตาไม่ยอม คุณแม่เสียใจมากเพราะดูแลคุณตาอย่างดี แต่คุณตากลับไปหลงไหลเด็กอายุคราวหลาน เวลาจะกินอะไรคุณแม่ก็ต้องหามาให้ เพราะคุณตาช่วยตัวเองไม่ได้ แต่กลายเป็นว่า คุณแม่จัดการเรื่องอาหารการกินให้คุณตา แล้วก็ยังต้องจัดให้เด็กนักร้อง และก็ลูกของเธอด้วย คุณแม่เลยเครียดมาก เพื่อนหนูก็ต้องคอยดูแลคุณแม่ เลยไม่ได้มากับหนู แล้วหนูบอกคุณแม่ของเพื่อนว่าอย่างไรล่ะ สมภารวัดป่ามะม่วงถาม เพื่อทดสอบคุณสมบัติทางใจของหญิงสาว หนูก็ปลอบคุณแม่ว่าอย่าคิดอะไรมาก คุณตาอาจจะมีเวรกรรมกับเด็กคนนั้นมาตั้งแต่ครั้งอดีตชาติ จึงต้องมาใช้กรรมกัน หมดเวรหมดกรรมเมื่อไรก็เลิกร้างกันไปเอง ท่านพระครูจึงชมว่า ดีมาก หนูแนะนำดีมาก แต่เชื่อหลวงพ่อไหม หลวงพ่อไม่ใช่หมอดู แต่จะขอทำนายว่า เมื่อหนูกลับเมืองไทย เด็กคนนั้นเขาก็ไปแล้ว ท่านไม่บอกว่าที่ไปเพราะน้าสาวของเพื่อนที่เป็นอัยการเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมด เรื่องจึงลงเอยด้วยดีโดยไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ เพียงเสียเงินไปสองแสนบาท จ้างหญิงสาวให้พาออกจากชีวิตของบิดา ฉันละเกลียดจริงๆไอ้พวกผู้ชายตัณหากลับพวกเนี้ย สตรีอายุราวสี่สิบเศษพูดด้วยความเป็นเดือดเป็นแค้นแทน ที่เป็นเดือดเป็นแค้น เพราะหล่อนกำลังประสบปัญหาสามีมีเมียน้อย ก่อนมาหล่อนก็ได้จ้างมือปืนให้เก็บสามี ด้วยเงินสูงถึงสองแสนบาท เมื่อกลับไป หล่อนก็จะได้เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติแต่เพียงผู้เดียว ส่วนเมียน้อยไม่มีสิทธิ์ เพราะไม่ได้จดทะเบียนสมรส การที่หล่อนมาแสวงบุญในครั้งนี้ มิได้มีศรัทธาประสาทะแต่อย่างใด แต่มาเพราะต้องการอำพรางคดี หล่อนจะเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะสามีตาย ขณะที่หล่อนมาแสวงบุญ ตำรวจคงจะมุ่งประเด็นไปที่เรื่องชู้สาว หรือเป็นการฆ่าเพื่อชิงทรัพย์ หรืออะไรก็แล้วแต่ หล่อนมั่นใจว่า เงินสองแสนที่จ่ายไป จะทำให้หล่อนหมดเวรหมดกรรมกับสามีเจ้าชู้ได้ ท่านพระครูรู้สึกผิดสังเกต สตรีผู้นี้ไม่เคยพูดหรือซักถามเลยตั้งแต่มา แต่เหตุไฉนครั้งนี้จึงพูดเสียงเกรี้ยวกราด ท่านใช้เห็นหนอตรวจสอบความเป็นมาเป็นไปของสาวใหญ่ และรู้ได้ในนาทีนั้น จึงพูดลอยๆโดยไม่มองหน้าหล่อนว่า ผู้ชายตัณหากลับก็ยังดีกว่าผู้หญิงใจอำมหิต จ้างคนอื่นฆ่าสามีตัวเองด้วยเงินสองแสน แต่ไม่เป็นไร ถ้าเขาอธิษฐานจิตดีๆ แล้วก็ตั้งอกตั้งใจสวดมนต์ ระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ ขออโหสิกรรมจากสามี แล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้ เรื่องก็จะกลับร้ายกลายเป็นดี สามีก็จะไม่ตาย ตัวเองก็จะไม่ถูกตำรวจจับ ส่วนผู้หญิงที่มาติดพันกับสามีเขาก็จะไปตามทางของเขา สตรีสาวใหญ่เกิดความกลัวความผิด ขณะเดียวกันก็กลัวบาปกรรมที่จ้างฆ่าสามี จึงพูดขึ้นว่า ขอบารมีหลวงพ่อช่วยผู้หญิงคนนั้นด้วยเถอะค่ะ อาตมาช่วยไม่ได้ เขาต้องช่วยตัวเอง ตามที่อาตมาแนะนำ แล้วเรื่องร้ายจะกลายเป็นดี ผู้ชายที่จ้างไปฆ่าสามี จะไปชอบผู้หญิงคนนั้น แล้วก็จะพากันหนีไปตั้งหลักปักฐาน ด้วยเงินทุนสองแสน สาธุ สตรีผู้นั้นยกมือประนมท่วมศีรษะ ขณะที่คณะผู้แสวงบุญคนอื่นๆ ไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าใดนัก